รถถัง Type เก้าสิบเก้า หรือ แซด ที แซด เก้าสิบเก้า คือสุดยอดแห่งรถถังหลักของจีนที่ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพัฒนาการทางเทคโนโลยีและความทะเยอทะยานทางทหารของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน พี แอล เอ ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วอานุภาพการยิงและการทำสงครามยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ Type เก้าสิบเก้า ถือเป็นผลรวมของบทเรียนจากรถถังรุ่นเก่า ผสมผสานกับความต้องการของสนามรบยุคใหม่และสามารถเทียบชั้นได้กับรถถังยุคใหม่ของประเทศมหาอำนาจอย่าง เอ็ม หนึ่ง Abrams Leopard สอง และ ที เก้าสิบ เอ็ม ได้อย่างไม่แพ้กัน รูปลักษณ์ภายนอกของ Type เก้าสิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกทันสมัยด้วยเกราะผสมที่มีทั้งเกราะคอมโพสิตและเกราะระเบิดปฏิกิริยาน้ำหนักเบา เอรา พร้อมกับรูปทรงป้อมปืนที่ลาดเอียง ช่วยเบี่ยงเบนกระสุนและลดการตรวจจับจากเรดาร์จีนได้ทุ่มเททรัพยากรอย่างมากในการพัฒนาภาคการป้องกันประเทศภายในประเทศ ทำให้สามารถผลิต Type เก้าสิบเก้า ได้โดยไม่พึ่งพาชิ้นส่วนจากต่างชาติ โครงสร้างโดยรวมดูดุดันสะท้อนจุดยืนของจีนในยุทธการสมัยใหม่ ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร เป็นหัวใจของพลังทำลายของ Type เก้าสิบเก้า สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะพลังงานสูง กระสุนระเบิดแรงสูงและแม้กระทั่งขีปนาวุธนำวิถีทำให้สามารถรับมือได้ทั้งกับรถถังข้าศึกและสิ่งปลูกสร้างที่มั่นคง กระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ที่พัฒนาในปี สองพันยี่สิบห้า มีขนาดยาวและหนาแน่นกว่าเดิมมีความสามารถในการเจาะเกราะสูงขึ้นจนใกล้เคียงกับกระสุนของกองทัพ เอ็น เอ ที โอ ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ลดจำนวนพลประจำรถถังลง และยังเพิ่มอัตราการยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความคล่องตัวเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Type เก้าสิบเก้า แม้ว่าจะมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบสี่ ตันซึ่งเบากว่ารถถังตะวันตกหลายรุ่น แต่กลับมีความเร็วและความคล่องตัวสูงกว่าบนภูมิประเทศที่หลากหลาย เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าช่วยให้สามารถเร่งความเร็วได้รวดเร็ว พร้อมระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวแมติกที่ช่วยให้รถถังมีความมั่นคงแม้ในขณะเคลื่อนที่และยิงพร้อมกัน จุดเด่นที่ชัดเจนของ Type เก้าสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุคระบบควบคุมการยิงเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีเลเซอร์ตรวจวัดระยะคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกล้องอินฟราเรดและระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ช่วยให้ยิงเป้าหมายได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง พลรถสามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวได้แบบเรียลไทม์ และมีความสามารถ Hunter Killer ที่ให้ผู้บังคับบัญชาและพลยิงสามารถทำงานประสานกันได้อย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่โดดเด่นในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และการเชื่อมโยงแบบเครือข่าย Type เก้าสิบเก้า เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ การทำสงครามอัจฉริยะ ของจีนโดย เอ ไอ จะช่วยวิเคราะห์ข้อมูลตรวจจับภัยคุกคาม และประสานงานกับหน่วยอื่นๆได้อย่างแม่นยำรถถังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนทหารราบปืนใหญ่และข้อมูลจากดาวเทียมทำให้มีภาพรวมสนามรบที่เหนือชั้น และสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว ด้านการป้องกันรถถังรุ่นนี้มีการเสริมระบบเกราะใหม่ ทั้งเกราะผสมเกราะระเบิดและระบบป้องกันแบบ Active เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธนำวิถีหรือ อาร์ พี จี ที่พุ่งเข้ามาได้ทันก่อนจะชนตัวรถ ยังมีระบบ soft kill ที่สามารถรบกวนหรือหลอกล่อระบบนำวิถีของข้าศึกได้เช่นกัน การป้องกันเหล่านี้มีความสำคัญมากในสงครามสมัยใหม่ที่อาวุธโจมตีมาจากหลายทิศทาง รวมถึงโดรนติดอาวุธและกระสุนแม่นยำสูง ภายในรถถังพลประจำรถมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่พัฒนาไปจากอดีต มีหน้าจอดิจิทัลหอไลจุดการสื่อสารแบบเข้ารหัสระบบปรับอากาศและอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายปัจจุบัน Type เก้าสิบเก้า ใช้พลประจำรถเพียง สาม นาย เนื่องจากมีระบบโหลดอัตโนมัติแต่ละคนจะมีหน้าที่เฉพาะและสามารถสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จีนยังทดลองระบบสั่งการด้วยเสียงและจอแสดงผลแบบติดหมวกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ ในทางยุทธศาสตร์ Type เก้าสิบเก้า ไม่ได้ถูกใช้เป็นรถถังหลักในจำนวนมากเหมือน Type เก้าสิบหก ที่ถูกผลิตในปริมาณสูงแต่จะประจำการในหน่วยรบพิเศษหรือแนวหน้า มีหน้าที่เจาะแนวรับศัตรูเข้าปะทะรถถังข้าศึกและสนับสนุนการรุกของกองกำลังทหารราบและยานเกราะ รถถังจะทำงานร่วมกับรถรบทหารราบ แซด บี ดี ศูนย์ สี่ ปืนใหญ่อัตราจรและเฮลิคอปเตอร์โจมตีในระบบสงครามแบบผสมผสานที่จีนให้ความสำคัญมากในยุคปัจจุบัน ในเวทีระหว่างประเทศ Type เก้าสิบเก้า แสดงให้เห็นว่าจีนไม่ใช่แค่ประเทศที่เลียนแบบเทคโนโลยีตะวันตกอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้พัฒนาระบบของตนเองอย่างแท้จริง แม้ยังไม่ถูกส่งออกในวงกว้างแบบรุ่น วี ที สี่ แต่ถือเป็นเวทีทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะถูกนำไปใช้กับรุ่นส่งออกในอนาคต รถถังนี้ยังสะท้อนถึงความมั่นใจของจีนในการสร้างอำนาจทางทหาร ไม่ว่าจะในทะเลจีนใต้ช่องแคบ ไต้หวันหรือแนวเขาหิมาลัย ในงานสวนสนามหรือการซ้อมรบใหญ่ Type เก้าสิบเก้า มักถูกจัดแสดงเป็นจุดเด่นของกองทัพรถถังจีน การซ้อมรบในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มรวมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดรนและสถานการณ์รบเสมือนเข้ามามากขึ้น ซึ่ง Type เก้าสิบเก้า ก็เป็นศูนย์กลางขององค์การปฏิบัติการแบบนั้น ระบบดิจิทัลและการเชื่อมโยงกับหน่วยอื่นทำให้รถถังนี้ไม่ใช่แค่ เครื่องจักรสงคราม แต่กลายเป็น ศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ ขนาดย่อม แน่นอนว่าแม้จะทรงพลังเพียงใด Type เก้าสิบเก้า ก็ยังมีข้อจำกัดเช่นราคาที่สูงทำให้ไม่สามารถจัดหาในปริมาณมากได้ และแม้จะคล่องตัวกว่าแต่เกราะอาจยังไม่หนาพอเทียบกับรถถังหนักในยุโรปหรือสหรัฐ นอกจากนี้ยังไม่มีประสบการณ์ในการรบจริงในสงครามขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้ยังมีข้อสงสัยอยู่บ้างเกี่ยวกับสมรรถนะในสถานการณ์จริง อย่างไรก็ตามการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ช่องว่างระหว่าง Type เก้าสิบเก้า กับรถถังระดับโลกยิ่งแคบลงเรื่อยๆ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์การมีอยู่ของ Type เก้าสิบเก้า ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งต้องเร่งพัฒนาโครงการรถถังของตน เช่นอินเดียที่กำลังลงทุนกับอาจุน เอ็ม เค ศูนย์จุดสอง ญี่ปุ่นและเกาหลีก็จับตามองอย่างใกล้ชิด ขณะที่กองกำลังสหรัฐในแปซิฟิกก็มีความสนใจในการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน Type เก้าสิบเก้า ไม่ได้เป็นเพียงยุทโธปกรณ์แต่เป็น สัญญาณ แห่งความทะเยอทะยานและอิทธิพลของจีนในภูมิภาค นอกจากบทบาทในสนามรบ Type เก้าสิบเก้า ยังสะท้อนถึงศักยภาพของภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจีน ระบบอิเล็กทรอนิกส์โลหะผสมเครื่องยนต์และการผลิตทั้งหมดพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีภายในประเทศ และถูกนำไปต่อยอดในยานพาหนะทางทหารแบบอื่น โดรนไปจนถึงภาคพลเรือนเป็นการวางรากฐานเทคโนโลยีที่เข้มแข็ง แม้ในอนาคตอันใกล้จะมีการพัฒนา เอ็ม บี ที รุ่นใหม่มาแทนแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า Type เก้าสิบเก้า ยังคงเป็นที่สุดแห่งรถถังจีนเป็นจุดเชื่อมระหว่างยุคของรถถังดั้งเดิมกับอนาคตของสงครามอัจฉริยะ ด้วยการผสมผสานระหว่างพลังยิงการเคลื่อนที่การป้องกันและระบบข่าวกรอง Type เก้าสิบเก้า คือเครื่องมือแห่งยุทธศาสตร์ที่พร้อมรบในทุกสมรภูมิ และจะยังคงเป็นตัวเอกของสนามรบในโลกยุคใหม่ต่อไปอีกนาน